สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญหลวงปู่ดุลย์รุ่นพิทักษ์สันติราษฎร์ปี 21 นะครับ เหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บ เพราะถือว่าเป็นเหรียญที่นิยมเล่นหากันอยู่นะครับ มีโอกาสพบเจอได้บ่อย ราคาค่อนข้างคงที่ เน้นนะครับ เน้นกันที่สภาพ ถ้าสภาพสวยผิวดีคมชัด ราคาก็ขยับขึ้นไปตามสภาพนะครับ เป็นเหรียญที่ดูไม่ยากนะครับ ไม่ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ แต่เก๊ก็ออกมาเยอะ สำหรับผู้เริ่มสะสมนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะพลาดได้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นผ่านตานะครับ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับ จะพบเจอได้บ่อย แล้วก็ถ้ายังไม่เข้าใจอาจจะพลาดนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกจุดตำหนินะครับ ในการดูสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมเหรียญนี้นะครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆ แบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ ผมจะพบเจอประมาณ 2 บล็อกนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับ ต่างกันที่ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ถ้ามองผ่านๆก็จะแยกไม่ออกเลยนะครับ จะมีความแตกต่างกันตรงฟอนต์ตัวหนังสือ แต่โดยรวมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ให้เน้นนะครับที่ความคมชัดนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับ ไม่บวม ตัวหนังสือไม่เบลอนะครับ คมชัดเป็นแท่ง เป็นธรรมชาติการดูเหรียญแท้นะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ก็จะพิจารณาเหรียญแท้ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนเลย สังเกตที่หูเหรียญนะครับ หูเหรียญนะครับ เป็นสันนะครับ คมชัด นี่นะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ เป็นสันคมชัด เอาสังเกตที่ห่วงก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีห่วงติดมาด้วยนะครับ เป็นธรรมชาติของห่วงเหรียญนะครับ จะมีเส้นนะครับ ที่เป็นการรีดโลหะนะครับ เป็นเส้น เป็นการยืดโลหะแบบโบราณนะครับ สังเกตดีๆที่ห่วงเดิมนะครับ ก็จะมีเส้นยืดโลหะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับสำหรับที่ไม่มีห่วงนะครับ ก็พิจารณาที่ตัวเหรียญได้เลย นี่นะครับ หูเหรียญนะครับ จะมีลักษณะคม คมเป็นสันเลยนะครับ และด้านในนะครับ รูเจาะจะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ พอดีกับห่วงเหรียญนะครับ แล้วก็ให้สังเกตด้านในนะครับ จะมีปีกเนื้อเกินนะครับ บริเวณหูเจาะนะครับ รูเจาะนะครับ นี่นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณขอบนะครับ ไม่ขาดหายไปซะทีเดียวนะครับ เป็นหนึ่งจุดตำหนินะครับ ต่อมานะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ เป็นเส้นวิ่ง รายละเอียดโดยรวมนะครับ เน้นดูความคมชัดนะครับ เส้นกากบาทที่ชนไฟกันนี่นะครับ ตรงนี้จะค่อนข้างคมชัดเลย บริเวณนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จะมีความคมชัดเลยนะครับ ว่ามีการซ้อนกันอย่างชัดเจน นี่นะครับ ต่อมาดูที่ผิวเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ ไม่มีกากนะครับ ต่อมานะครับ ดูที่ใบหน้านะครับ หลวงปู่นะครับ มีความคมชัดนะครับ เหรียญรุ่นนี้แกะออกมาค่อนข้างดีนะครับ รายละเอียด ต่างๆนะครับ ริ้วรอยดวงตาใบหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ ถ้าเบลอหรือหน้าเพี้ยนจากนี้นะครับ เก๊เลยนะครับจำใบหน้าแม่นๆนะครับ ใบหน้าเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความคมชัดนะครับ ดูนะครับ ใบหน้านะครับ สังเกตที่ลูกตานะครับ เม็ดตาจะคมๆเป็นเม็ดเลยนะครับ นี่นะครับ เม็ดคมชัดนะครับ เม็ดตาคงมีความคมชัดนะครับ กลม เป็นเม็ดคมชัดเลย รายละเอียดใบหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ ในการแกะบล็อกมา นี่นะครับ ดูรอยที่ใบหน้านะครับ มีความคมชัดนะครับ ถ้ารายละเอียดไม่คมชัดนะครับ อาจจะเป็นการถอดพิมพ์ได้นะครับ ให้สังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ บริเวณใบหูด้านซ้ายของเหรียญนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นขีดเนื้อเกินขนแมวบางๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับสำหรับเหรียญบล็อกนี้นะครับ ที่บล็อกต่างไปอีก1บล็อกนะครับ อาจจะไม่มีจุดนี้นะครับ ให้สังเกตบล็อกนี้ที่ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ จะมีความต่างกันที่ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะมีเส้นขีดอยู่ในใบหูนะครับ ต่อมาใบหน้านะครับ คมชัดนะครับ รายละเอียดใบหน้า ความคมชัด เม็ดตา เส้นคอนะครับ ติดคมชัดนะครับ หรือ สำหรับบล็อกนี้นะครับ จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ผมจะพบเจอก็จะมี เป็น เหมือนเม็ดงานะครับ เม็ดเล็กๆอยู่บริเวณไหล่ตรงนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันในบล็อกนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเม็ดเส้นขีดขึ้นมานะครับ อีกบล็อกหนึ่งก็จะไม่มีนะครับจุดนี้ ต่อมานะครับมาดูที่ลายจีวรนะครับ มีความคมชัดนะครับในเส้นลายจีวร นี่นะครับคมชัดเลย มีรายละเอียดการแกะบล็อกนะครับเส้นวิ่ง และจุดสำคัญเลยนะครับ ทั้ง2บล็อกนะครับดูแล้วนะครับเป็นโค้ดเดียวกันนะครับให้สังเกตที่โค้ดนะครับเป็นโค้ดตอกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีความคมชัดนะครับโค้ดตอกนะครับ นี่นะครับร่องของการตอกนะครับจะมีมิติ คือสำหรับโค้ดที่ตอกนะครับไม่ถอดออกจากบล็อกนะครับไม่ได้ถอดออกจากพิมพ์นะครับ จาก ร่องความคมของการตอกนะครับจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับแบ่งชั้นกันลงมาชัดเจนเลยมีความคมนะครับถ้าถอดมาจากในพิมพ์นะครับ ถ้าเป็นบล็อกที่ถอดนะครับจะตื้นเบอร์นะครับ และรายละเอียดนะครับของตัวโค้ดนะครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ภายในนะครับเป็นธรรมชาติเลยของสำหรับโค้ดตอกนะครับ จำลักษณะโค้ดตอกแบบนี้ไว้แม่นๆนะครับ น่าจะเป็นโค้ดเดียวนะครับ การตอกน่าจะเป็นโค้ดเดียวกันนะครับ อยู่โค้ดเดียว นี่นะครับโค้ดเป็นอีกจุดสำคัญนะครับจำแม่นๆนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ใบหน้าคมชัดจำหน้าแม่นๆนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ แล้วก็เน้นที่โค้ดนะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกมีความคมชัดนะครับ แล้วก็มีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือจะ ต้องคมชัดนะครับเป็นแท่งอย่างนี้เลย มีมิตินะครับนูนออกมา เนี่ยครับรายละเอียดตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับชัดเจนนะครับ ไม่ล้มนะครับไม่เบลอ เป็นแท่งนะครับติดออกมาเป็นแท่งถอดออกมาจะไม่ได้ลักษณะนี้นะครับมีความคมชัดเป็นแท่ง เห็นสันตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับ โดยรวมนะครับบริเวณด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับมีความคมชัดเน้นความคมชัดนะครับผิวเรียบตึงไม่บวมไม่เบลอนะครับเน้นที่โค้ดนะครับโค้ดตอกคมชัดมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดนะครับ เราพลิกดูด้านหลังนะครับ เรามาดูที่รูเจาะนะครับ รูเจาะ มีความเรียบร้อยนะครับของรูเจาะลักษณะการปิ้นไม่เยอะนะครับปิ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ขอบเหรียญนะครับ จะเป็นเส้นวิ่งนะครับทั่วเหรียญเลย ลักษณะเป็นเหมือนการเลื่อยแต่งตะไบนะครับแต่อาจจะเป็นการแต่งจากในบล็อกนะครับเพราะว่าจะพบเจอในทุกเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ พบเจอในเหรียญแท้นะครับแทบทุกเหรียญนะครับที่ผ่านตามาผมก็จะเจอ ลักษณะขอบเหรียญเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นจุดนะครับ พิจารณานะครับ และตรงบริเวณขอบนะครับให้สังเกตนะครับจะมี คีบเนื้อปิ้นนะครับออกมาเป็นธรรมชาติการปั๊มของเหรียญเลย เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับถ้ามีแบบนี้ก็จะค่อนข้างดูง่ายเลย ธรรมชาตินะครับของขอบ คีบปิ้นนะครับบริเวณ ขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับและลายเส้นที่วิ่งเนี่ยครับจะมีทั่วเหรียญเลยตรงขอบเหรียญ เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ ตาสัญลักษณ์นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก่อนฟอนต์ตัวหนังสือจะมีความต่างกันนะครับใน2บล็อกแต่ ให้สังเกตธรรมชาติของเหรียญนะครับก็คือตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือจะมีความคมชัดนะครับเป็นแท่ง เนี่ยนะครับ มีความคมชัดเป็นแท่งนะครับพลิกดู ธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับ นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือมีความคมชัดนะครับ เป็นแท่งนะครับ พลิกดูตะแคงดูก็จะเห็นว่ามีความเป็นมิตินะครับต่อมานะครับตาสัญลักษณ์นะครับ คมชัดนะครับรายละเอียด ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ เนี่ยครับคมชัดเป็นแท่งเลย ไม่ตื้นนะครับไม่เบลอ เป็นแท่งแท่ง นูนออกมาเลยนะครับเป็นมิติ ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับมีเส้นรัศมี ของแรงปั๊มแรงกระแทกนะครับ นี่นะครับ เน้นคมชัดนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งไม่บวมไม่เบลอนะครับ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดเป็นลักษณะนี้นะครับ มีการตัดฉีกเป็นผิวมะระนะครับ ฟันเฟืองในการตัดค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นลักษณะนี้ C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  เนี่ยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ เล่นหากันนะครับ สำหรับนักสะสมเพื่อ ปล่อยเช่านะครับ ก็จะค่อนข้างปล่อยออกได้ง่ายนะครับ เช่าหากันง่าย ปล่อยออกง่ายนะครับ เน้นที่สภาพนะครับ ความสวยราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ โดยรวมนะครับ การดูนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ โค้ดนะครับจำโค้ดแม่นๆ โค้ดสำคัญใบหน้านะครับ เพราะว่าถอดพิมพ์มาจะเบลอร์ตื้นเบลอเลยนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญที่พบเจอ ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเคครับ โดยรวมประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ